สวัสดีครับ วันนี้มานั่งดูตัวดอกหญ้าราบอีกแล้วนะฮะ ดูเกสรที่ขานะครับ อากาศครึ้มนะฮะพายุเข้านะครับ ตัวน้อยนะครับผม เช็ดแล้วนะครับทำความสะอาดก่อนบินเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวบินไปทางไหนรู้นะครับผม ไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะฮะ อ่อนนะครับใหญ่นะฮะ ผมถ่ายตาม ยังถ่ายไม่หมดลังนะฮะใหญ่มากครับ เพิ่งมาจับครับผม